มาแล้วครับ ตัวที่สองครับ
เบ็ด เบ็ดอ่ะ เบ็ดบดุย
เอากระทรวงเบาๆป่ะนะ
ถ่ายวิดีโอยังไงไม่รู้ให้คุณหมอถ่ายเอา
บ่หักเถอะวะเข้าตรงนี้
โอ้มาแล้วมาแล้ว
เอออย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละถูกต้องแล้ว
อ๋อเข้าไปแล้วนะมาดิ
ติดติดติด
ดิ
ปล่อยเลยปล่อยเลย เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเออ
ให้ไปเล่นไหม
ปล่อยเลยปล่อยเลย
โอ้โหดูโอ้
อ๋อขันนี้คันนี้ไหม
งัดออกไปงัดออกไปไปคุมตะปูนไว้
ออกออกไปทางนู้นออกไปทางนู้น ไม่ใช่ไปไหนได้กดทีนะ
ยี่สกยี่สก
โอ้ยี่สกไทย
เอาเอาเอา
ส่งแหงคุณส่งรูปคุณว่ามันคือตัวน้อยแท้
โอ้ลากดีลาก
ปลาที่ไทยนะ
โอ้
ยี่สกไทยครับ
สวยยี่สกไทย
เฮ้ยแล้วก็ได้ไปมือ นี่หรือว่ามาดึงกระชาก
เอาเอามาเมาแกะไอ้วะ
มาดึงกระชากเบ็ด กระดกเลยนี่นะ
อ่า
เมียนอันนี้นะ
เรียบร้อยวิดีโอวิดีโอวิดีโอ
ดึงแหงปลา
เอาเอาเอา action ไหมเลย
มันชาร์จแรงเอาสิเอาไปใส่นั่น
ดูก่อนใส่เลย ขากลับค่อยถ่ายทีเดียว